สวัสดีค่ะแม่โบนะคะ ทีมงานครอบครัวติดเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox ตัวไมค์นะคะ อันนี้จะเป็นตัว comica นะคะ รุ่น Boom XD นะคะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในนะคะ มันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะน่ารักแล้วก็สวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างเนาะ ค่ะ แล้วก็นี่อันนี้เราแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ในเซตนะคะจะประกอบด้วยตัวนี้จะมีเป็นสายชาร์จ Type C มาให้เรา1เส้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสายเชื่อมต่อกับตัวกล้องตัว Canon กับ Nikon นะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Sony แล้วก็ Fuji ค่ะ ส่วนอันนี้เส้นสุดท้าย อันนี้จะเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็ในเซตจะมีแถมตัวลาวาเลียมาให้เรา2เซตนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว windshield แถมมาให้เราด้วย ก็ windshield นะคะจะเอามาใส่ในตัว Transition นะคะ เวลาเรา ใช้เนาะก็ข้อดีของมันก็คือ เวลาใส่เนี่ยเราไปที่ลมไกลๆเนาะมันก็สามารถ ช่วยป้องกันในเรื่องของลมได้นะคะ เสียงลมก็จะไม่เข้าในคลิปเรานะ แล้วก็สำหรับตัว Boom XD ตัวนี้นะคะ ก็ จะมีตัวอันนี้ตัวที่1นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณนะ แล้วก็จะมีเป็น ตัวนี้ Transition 2 ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณนะคะ จะมีเป็น 2 ตัวเนาะ สำหรับตัว Boom XD ตัวนี้ที่เป็นตัว รับสัญญาณนะคะ จะมีช่องหูฟังมอนิเตอร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ 2.4 ดิจิตอลนะคะ และสามารถใช้รับสัญญาณได้ทั้งระบบสเตอริโอและก็ mono นะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้เนาะ ตัวส่งสัญญาณอันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเสียงขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ปรับให้ดังขึ้นได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเสียงกันนะคะว่า เสียงของตัว Boom XD ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลย ค่ะ แล้วก็เสียงอันนี้นะคะ จะเป็นเสียงจากตัว transition โดยตรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบตัววาวาเลียกันนะคะ ว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นเสียงที่เชื่อมต่อจากวาวาเลียนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันในเรื่องของระยะนะคะ ว่าสามารถเชื่อมต่อได้ระยะไกลขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสระยะไกลกันนะว่าตัว Boom X-D ตัวนี้สามารถใช้ระยะไกลได้ขนาดไหนนะ ก็อันนี้จะถ่ายในหมู่บ้านเนาะ ก็เดี๋ยวลองเดินดูกันว่าจะได้ระยะไหนนะคะ มาเดี๋ยวลองนับก้าวดูนะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77
78 79 80 81 83 84 84 9เดี๋ยวเราลองเดินกลับดูกันเนาะ ตอนนี้สัญญาณน่าจะเริ่มขาดหายแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ น่าจะตัดเสียงรอบข้างได้เยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็คือที่เพื่อนๆได้ยินเสียงก็คือก็จะเป็นเสียงสดจากภายในหมู่บ้านเลยนะคะ ก็แม่โบ ใช้อยู่นะ อันนี้ ยัง ใช้ตัว comica Boom XD อยู่นะคะ อันนี้ทดสอบให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อกันในสตูนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ไปกันเลย ค่ะ แล้วก็สำหรับตัว comica Boom XD ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไมค์ไวเลสขนาดเล็กกระทัดรัดนะ อันนี้เดี๋ยวแม่โบจะเทียบให้ดูกับตัวเหรียญ10นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ2เท่าของเหรียญ10นะคะ แล้วก็ตัว Boom XD ตัวนี้นะคะ ก็คือ 1 การชาร์จต่อ1ครั้งเนี่ยนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง 5 ชั่วโมงเลย ถือว่าเพียงพอแล้วก็คุ้มค่าต่อการใช้งานนะคะ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ แม่โบซื้อมานะคะ ในราคา 7,000 กว่าบาทไม่เกิน 8,000 เนี่ย ก็ซื้อมาจากร้านเพชรสยามซาวกรุ๊ปนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่โบจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองติดต่อทางร้านดูได้นะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะก็ ทางร้านไม่ได้จ้างแม่โบมารีวิวแต่อย่างใดนะคะ ก็คือแม่โบอ่ะซื้อมาด้วยเงินของแม่โบเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่โบต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ